วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า สิบ อันดับหุ้นสหรัฐที่นักลงทุนไทยนิยมซื้อมากที่สุดบนแอปพลิเคชัน Dime ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา มีหุ้นตัวไหนกันบ้าง และมันสะท้อนเทรนด์อะไรที่น่าสนใจครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วนักลงทุนคนอื่นๆ เขากำลังมองหาโอกาสจากที่ไหนกันนะ ในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอเมริกา วันนี้เรามีข้อมูลจริง ๆ มาเปิดให้ดูกันเลยครับว่า เม็ดเงินส่วนใหญ่กำลังไหลไปสู่หุ้นกลุ่มไหนกันแน่
นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เราจะค่อยๆ เดินทางไปสำรวจหุ้นแต่ละตัว จัดกลุ่มตามธีมที่น่าสนใจ แล้วก็มาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันตอนท้าย เพื่อให้เห็นเทรนด์การลงทุนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่า กลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่กำลังสร้างถนน ไฟฟ้าและประปาสำหรับเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลเลยครับ เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้จริงๆ
เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ครับ Ondas Holdings หรือ ONDS บริษัทนี้เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายไร้สายสำหรับภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ รวมถึงโดรนอัตโนมัติด้วยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเป็นคนวางระบบประสาทให้กับโรงงานอัจฉริยะ หรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญของประเทศเลยล่ะครับ
ทิศทางของบริษัทนี้ชัดเจนมากครับ ดูได้จากการที่เขาเพิ่งไปลงทุนเชิงกลยุทธ์มูลค่าถึง สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ในบริษัท พี ดี ดี บี ซึ่งทำเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ คำพูดของ ซี อี โอ นี่แหละครับที่ตอกย้ำว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ตลาดหุ่นยนต์เพื่อความมั่นคงของชาติอย่างเต็มตัว
มาถึงคู่หยุดโลกในสมรภูมิ เอ ไอ Cloud ครับ อันดับที่ เก้า Alphabet หรือ Google และอันดับที่ แปด Microsoft ทั้งสองเจ้านี้เปรียบเสมือนผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และตอนนี้ก็กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงความเป็นผู้นำในโลกของ เอ ไอ ที่กำลังเติบโตอย่างมหาศาลครับ
ไปต่อกันที่กลุ่มถัดไปนะครับ กลุ่มนี้คือบรรดายักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือเราจะมาดูกันว่า พวกเขาใช้ เอ ไอ เป็นปราการ หรือ moat ในการป้องกันอาณาจักรธุรกิจของตัวเองได้อย่างไร
อันดับที่ เจ็ด ครับ Tesla หลายคนอาจจะนึกถึงแค่รถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วต้องมองให้ไกลกว่านั้น Tesla คือบริษัทที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานทั้งหมด ตั้งแต่ตัวรถยนต์ แบตเตอรี่ ไปจนถึงระบบกักเก็บพลังงานสำหรับบ้านและโรงไฟฟ้าเลยครับ
และในอันดับที่ หก Amazon ครับ กราฟวงกลมนี้เล่าเรื่องได้ดีมากๆ ภาพลักษณ์ของ Amazon อาจจะเป็น e-commerce ยักษ์ใหญ่ แต่เบื้องหลังจริง ๆ แล้ว เครื่องจักรที่ปั๊มเงินสดให้กับบริษัทตัวจริง ก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส หรือธุรกิจคลาวด์ของเขานั่นเองครับ ดูสิครับ สร้างกำไรให้บริษัทมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่แหละครับ หัวใจหลักของ Amazon
แล้ว Amazon จะป้องกันธุรกิจคลาวด์ที่เป็นขุมทรัพย์ของเขาได้ยังไง นี่แหละครับ ยุทธศาสตร์ สาม ด้านที่เขากำลังทำอยู่ หนึ่ง คือ Amazon Bedrock ที่เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตให้ใครๆ ก็เข้ามาเลือกใช้โมเดล เอ ไอ เก่งๆ ได้ สอง คือสร้างชิปของตัวเองเลยเพื่อคุมต้นทุน และ สาม คือทุ่มเงินลงทุนมหาศาลในบริษัท เอ ไอ ตัวท็อปอย่าง Anthropic นี่คือการเดินเกมรุกแบบสุดตัวครับ อันดับที่ ห้า ครับ Meta Platforms หรือก็คือ Facebook Instagram WhatsApp ที่เราใช้กันนั่นเอง จุดสำคัญของ Meta ก็คือ เขาใช้ เอ ไอ เป็นสมองกลเบื้องหลังเครื่องจักรทำเงินของเขา ซึ่งก็คือระบบโฆษณานั่นเองครับ เอ ไอ นี่แหละที่ทำให้โฆษณาที่เราเห็นมันตรงใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบก้าวกระโดด มาถึงอันดับที่ สี่ ครับ IREN โอ้โห บริษัทนี้เรื่องราวน่าสนใจมากไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นการเดินทางของเขาเลยครับ จากที่เคยเป็นแค่บริษัทขุดบิตคอยน์โดยใช้พลังงานสะอาด เขาพลิกตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือ กลายมาเป็นผู้ให้บริการ Data Center สำหรับงาน เอ ไอ เป็นการปรับตัวที่ทั้งรวดเร็วและกล้าหาญมากครับ แล้วการตัดสินใจพลิกธุรกิจครั้งนั้นมันได้ผลไหม ตารางนี้มีคำตอบเป็นตัวเลขเลยครับ จะเห็นว่ารายได้รวมเขาเติบโตขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์โดยมีธุรกิจใหม่อย่าง เอ ไอ Cloud เนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ นี่คือข้อพิสูจน์เลยครับว่าการเดิมพันครั้งใหญ่ของเขากำลังออกดอกออกผลแล้วจริง ๆ เอาละครับ เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้ว กลุ่มนี้คือบริษัทที่เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีความเสี่ยงสูงหน่อย แต่ถ้าทำสำเร็จก็มีโอกาสเปลี่ยนโลกได้เลยเหมือนกันครับ ก่อนจะไปดูหุ้นตัวต่อไป ขอปูพื้นฐานนิดนึงครับ เรามาทำความรู้จักกับคำว่า แอล ดี อี เอส หรือ Long Duration Energy Storage กันก่อน พูดง่ายๆ มันคือแบตเตอรี่ขนาดยักษ์ที่เก็บไฟได้นานมากๆ ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสุดๆ ที่จะทำให้พลังงานสะอาด อย่างพลังงานลมหรือแสงอาทิตย์ สามารถจ่ายไฟให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่มีสะดุด และนั่นก็พาเรามาสู่อันดับที่ สาม ครับ Eos Energy ตัวเลขบนจอนี้สำคัญมาก หนึ่งจุดศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์ นี่คือเงินทุนก้อนมหาศาลที่บริษัทเพิ่งระดมทุนได้สำเร็จสดๆ ร้อนๆ เพื่อเอาไปขยายโรงงานผลิตแบตเตอรี่ แอล ดี อี เอส ของเขา มันไม่ใช่แค่ตัวเงินนะครับ แต่มันคือเหมือนการโหวตครั้งใหญ่จากตลาดเลยว่า เราเชื่อในเทคโนโลยีของคุณ มาถึงรองแชมป์ของเราอันดับที่ สอง Rocket Lab ครับ เลข ห้า บนสไลด์นี่แหละครับ คือพระเอก นี่คือจำนวนครั้งที่เขาปล่อยจรวดสำเร็จในไตรมาสเดียว ย้ำนะครับว่าแค่ไตรมาสเดียว มันโชว์ให้เห็นเลยว่าเขามีความสามารถในการปล่อยจรวดได้ แทบจะทุกสัปดาห์ ซึ่งในธุรกิจอวกาศความน่าเชื่อถือและความสม่ำเสมอแบบนี้ หาได้ยากมากครับ แล้วความเก่งในการปฏิบัติงานมันสะท้อนออกมาในตัวเลขทางการเงินไหม กราฟแท่งนี้ตอบคำถามได้ชัดเจนเลยครับ ความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาถูกแปลงมาเป็นรายได้ที่เติบโตขึ้นถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน คือทำได้ดีแล้วก็ได้เงินด้วยนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ครับ ซึ่งคงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก NVIDIA ราชาแห่งโลก เอ ไอ ที่ไม่มีใครกล้าเถียงจริง ๆ คือถ้าเรามองว่าเทรนด์ทั้งหมดที่พูดมาวันนี้เป็นเหมือนยุคตื่นทองครั้งใหม่ NVIDIA ก็คือบริษัทที่ขายพลั่วกับจอบที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองครับ หรือก็คือซูเปอร์ชิปที่ทุกคนต้องใช้เพื่อขับเคลื่อนการปฏิวัติครั้งนี้
เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกไปทีละบริษัทครบทั้ง สิบ อันดับแล้ว ตอนนี้ได้เวลาถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพใหญ่ มาลองเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันดูนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเทรนด์การลงทุนของนักลงทุนไทย มันกำลังมุ่งไปทางไหนกันแน่
และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลยครับ เมื่อเราเอาหุ้นทั้ง สิบ ตัวมาจัดกลุ่มตามธีมการลงทุน จะเห็นภาพชัดเจนมากๆ ธีมที่ใหญ่และทรงพลังงานที่สุดก็คือ โครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ และ Cloud กินพื้นที่ไปถึง หก บริษัทจาก สิบ บริษัทเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจคือนักลงทุนไทยก็ไม่ได้มองแค่เรื่องดิจิทัลอย่างเดียว ยังมีการกระจายเงินไปในธีมแห่งอนาคตอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานยุคใหม่ เศรษฐกิจอวกาศ หรืออุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมองการไกลที่น่าสนใจมากครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้จากข้อมูลทั้งหมดนี้กัน แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจกันสักหน่อยครับ
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ความรู้เท่านั้น ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด การตัดสินใจลงทุนทุกครั้งควรมาจากการศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองอย่างละเอียดนะครับ
และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ ให้ไปลองคิดกันต่อ จากเทรนด์ทั้งหมดที่เราได้เห็นกันไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ พลังงานสะอาด อวกาศ หรืออุตสาหกรรมอัตโนมัติ คิดว่าธีมไหนครับที่มีโอกาสเติบโตได้มากที่สุดในอีก สิบ ปีข้างหน้า เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ